ละครสั้น FC เรื่อง ผีสาวข้างบ้าน มาแล้วจ้า จริงสิลูกชาย แม่ลืมบอกไปเลย ว่าวันเนี้ย จะมีคนมาเช่าบ้าน ตรงข้ามหน้าบ้านเรา เงียบทำไมล่ะลูก ก็ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยนี่ครับแม่ก็แค่คนเช่าบ้าน แต่เขาเป็นผู้หญิงสาวสวยมากเลยนะจ๊ะลูก หนูอะทำตัวสนิทสนมไว้มันก็ดี เฮ้ยแม่คิดอะไรของแม่ครับเนี่ย ผมไปก่อนดีกว่า นี่ ถ้าเจอแม่ฝากทักทายด้วยนะจ๊ะ เพราะว่า เอา ไปดีกว่า จะจับคู่ให้อีกแล้วเหรอเนี่ยแม่ฉัน เฮ้ย ผู้หญิงเหรอ บ้านหลังนั้น ไม่มีคนอยู่ตั้งนานแล้วนี่นา คนเช่าได้ก็คงจะดี แถวนี้จะได้ไม่เงียบเหงา ในที่สุดก็ถึงสักทีเฮ้ย เหนื่อยจัง บ้านในฝันของฉันถึงจะเป็นบ้านเช่าก็เถอะ แต่อย่างน้อย ก็เป็นบ้านของฉัน หลุดออกมาจากบ้านพ่อแม่ใจร้าย ฉันมาอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้สบายใจที่สุดจะได้ทำงานและหาเงิน โห อะไรแกเนี่ยรถโอ้ย ทำอะไรของแก เฮ้ยแกเดี๋ยวฉันจะขายแกไปเลยโอ้ยเสียงฉันเป็นอะไรเนี่ย <coughs> ขอน้ำผึ้งหน่อย นั่นใช่ไหม สาวข้างบ้านที่มาเช่า โห ใส่ชุดอย่างกับแม่ชี อะไรกันเนี่ย จะว่าไปก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แม่ฝากทักทาย แต่ว่า ยังไม่เคยรู้จักกันมันจะไปทักทายกันได้ยังไง อ่ะแล้วทำไมไม่เข้าบ้านล่ะ อย่าบอกนะ <laughs> ว่าจะเจอผีในบ้าน <laughs> ช่างเถอะน่า อีกสักพักค่อยมาทักทายดีกว่า ถ้าเถินเข้าไปตอนนี้ มีหวังหาว่าฉันจีบเธอแน่ๆ ชื่นชมเพราะว่าบ้านมันสวยมาก สวยโดนใจฉันจริงๆเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลย ดีซะจน ไม่คิดว่าจะได้ราคานี้ 5,500 ราคาอย่างกับ500,000น่ะ เฮ้ย สวยสวยไปหมดเลยฉันจะถ่ายคลิปรีวิวบ้านหลังนี้ แล้วก็จะ ปลูกผักตรงนั้น ปลูกส้มองุ่นชมพู่เฮ้ยมีความสุขจังเลยชีวิตฉัน พ่อกับแม่ คอยดูเถอะ ฉันจะประสบความสำเร็จให้พ่อกับแม่ดูให้ได้ นอนเอาแรงก่อนดีกว่า ง่วงมากๆเลย เฮ้ย นี่ก็หลายวันแล้วนะเนี่ย สาวข้างบ้านไม่คิดจะออกมาบ้างเลยเหรอ ฉันก็อยากจะทักทายเหมือนกันนะเนี่ยทักทายทักทายทักทาย เฮ้ยสวย เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน มันก็ไม่มีประโยชน์นะเจ้าคนสวย เฮ้ยช่างเถอะน่าสักวันฉันก็อาจจะได้รู้จักเธอก็ได้ กี่วันแล้วนั่นเนี่ย เฮ้ย3 วันไหม หรือว่า4 วัน เออช่างเถอะน่าไปทำงานดีกว่า นี่ เธอนี่มันชอบลักเล็กขโมยน้อยในหมู่บ้าน เปล่านะคะหนูไม่ได้ทำอายุ50แล้วยังจะเป็นหนูอีกเหรอผมแค่อายุ24เองนะ เออ ป้าไม่ได้ทำจริงๆป้าโดนใส่ร้ายเชื่อป้าเถอะ มีคนแจ้งจับ ก็คือมีหลักฐานและของกลางเพราะฉะนั้น อยู่ในคุกนี่แหละถ้าไม่มีใครมาประกันตัวก็อยู่ในนี้ไปก่อนเข้าใจไหมป้า ป้าไม่ได้ทำจริงๆเชื่อป้าเถอะ เฮ้ย ผมเชื่อในหลักฐาน หลักฐานมัดแน่นขนาดนั้นยังจะมาปฏิเสธอีก ลักเล็กขโมยน้อย เฮ้ยทำไมโจรเยอะจังเลยนะเดี๋ยวนี้ ว่าแต่ ทำไมฉันคิดถึงแต่สาวข้างบ้านนะเนี่ยหัวใจเริ่มว้าวุ่นแล้ว นัดฉันมามีอะไรเหรอฮะ แหมก็ไม่มีอะไรหรอกน่าก็แค่นัดมากินข้าว นายเห็นฉันว่างหรือไงเนี่ยฮะฉันจะต้องไปชันสูตรพลิกศพอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ทางนั้นฉันไปก่อนก็แล้วกันเอ้าทำไมทำแบบนั้นล่ะฮะ โอ้ยนายนี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยนัดฉันมาแล้วก็รีบไป ฉันจะรีบไป ไปไหน ความลับ ฉันก็จะไปดูสาวข้างบ้านของฉันนะสิ ป่านนี้ ก็คงจะออกมาเดินเล่นชมนกชมไม้ เอ้ย หน้าบ้านก็ไม่มี และนี่เธออยู่ไหนกันนะ ฉันอยากจะเห็นเธอจัง วันนั้นมองไม่ถนัดเลยแต่ก็รู้ว่าเธอสวยมาก นั่น เธออยู่ตรงนั้น โอ้โห แม่เจ้าโว้ย สวยจริงๆด้วย สวยมาก โอ้ย แม่ครับตื่นมาทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ไฟดับ ดับทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยดูสิ แม่ก็เลยมากินน้ำน่ะ ดับเหรอแม่ ไฟตกแล้วมั้ง นั่นไงผมเห็นมันติดๆเปิดๆนะน่ะ สงสัยจะตก เดี๋ยวผมออกไปดูก่อนนะครับแม่ อะไรกันเนี่ย ดับดับติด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 ดับดับ โอ้ บ้านของ สาวข้างบ้านเรามืดตุ๊ตู่เลยเธอจะมีเทียนไฟฉายอะไรหรือเปล่าน่ะ แล้วนั่นเธอยืนอยู่ ยืนทำอะไรอยู่น่ะ ฉันจะต้องให้ความช่วยเหลือ มันจะดูไม่ดีไหม มันมืดขนาดนี้ฉันเข้าไปเธอคงตกใจแย่ ไม่ดีกว่า เฮ้ย อยากจะทำความดี แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เธอเป็นผู้หญิงน่ะ เดี๋ยวไฟก็มาแล้วนอนก่อนดีกว่า เฮ้ย ฉันแอบมองเธอแบบนี้มาหลายวันแล้วนะ เธอนี่สวยตรงสเปคฉันจริงๆแต่ก็ช่างเถอะ ค่อยๆ คิดไปก็แล้วกัน ผมไปทำงานก่อนนะครับแม่ จ้าลูก แม่ทำไมไม่พูดจาอะไรบ้างเลยนะเนี่ยพักนี้สงบเสงี่ยมจริงๆนั่น สาวข้างบ้านนี่นา เธอมีแต่ชุดสีขาวเหรอ ชุดสีอื่นเธอไม่คิดจะมีบ้างเลยหรือไงเนี่ยฮะ แต่ก็ช่างเธอ ได้มองแบบนี้ สักวันฉันจะ เข้าไปขอเบอร์เธอ จริงๆนะ มาแล้วเหรอ มีอะไรอีกล่ะ เอ้ยเปล่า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 นั่ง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  นี่ฉันจะบอกอะไรให้ วันนี้แกต้องไปทำงานกับฉัน งานอะไรของแก เออน่า งานก็แล้วกัน ฉันได้รับแจ้งมาว่า มีคน คนไหน คนตายอะสิ หลังไหนหลังนี้ไงบ้า จริงเข้าไปดูเถอะ ว่าแต่ นายได้กลิ่นเหมือนฉันหรือเปล่า นั่นน่ะสิฉันได้กินฉันได้กินโหเหม็นขนาดนี้ไม่ต้องชันสูตรแล้วมั้ง เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า แถวนี้มันไม่มีอะไรแล้วนี่มันก็เหลือแต่ชั้นสองแล้ว อะไรกันเนี่ยเกิดเรื่องอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่าเป็นเธอ นั่น นั่นอะไรน่ะ นายไม่เห็นหรืออะไรก็ศพไงโอ้โห ตายมากี่วันแล้วเนี่ยนายอยู่ข้างบ้านเธอนายไม่รู้เลยเหรอฮะว่าเธอตายแล้วน่ะ ฉันจะรู้ได้ยังไง ฉันจะรู้ได้ยังไง แล้ว เธอเป็นอะไรตาย เฮ้ยฉันต้องชันสูตรก่อนเดี๋ยวต้องเอาไปที่โรงพยาบาล เฮ้ย สงสารจังเลยสงสารจริงๆนะเนี่ย แล้วที่ฉันเห็นเธอทุกคืนทุกวันนั้นมันคืออะไรอย่าบอกนะว่าเป็นผีผีสาวข้างบ้านน่ากลัวจัง